สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง FragrancePhilia กันหมดเช่นเคยนะครับก็ EP นี้นะครับผมก็จะมา แนะนำเนาะมาพูดคุยเกี่ยวกับน้ำหอมของ Samsara นะครับผม Guerlain
บ้าน Guerlain
ใช่ก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งของแบรนด์ Guerlain ที่เราชอบเนาะ
ใช่ค่ะรักมาก
ใช่ รักมากนะครับด้วยความที่กลิ่นมันมี
มากเลยค่ะ
powerful อะไรบางอย่าง
ค่ะมีความwarm
นะครับ
ของตัว sandalwood
ใช่ sandalwood floral อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ylang-ylang ประมาณนี้นะครับก็วันนี้ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่1 2 3 4 5 6 7 7 8ขวดเนาะก็แต่ว่ามันจะมีเป็น
ค่ะ
Parfum เป็น
อา
Eau de Toilette เนาะแล้วก็มีเป็น Eau de Parfum ใช่ไหมครับแล้วก็จะมี
ใช่ค่ะ
flanker ตัวอื่นๆด้วย
ใช่ค่ะวันนี้มี
เช งั้น
Oud Air ตัวชายด้วยอืม
โอเคเริ่มจากตัว original ก่อนไหม
ได้ค่ะโอเคเลย
เอาเป็นตัวไหนก่อนดี Parfum ก่อนหรือว่าเป็น
EDT ดีไหมคะน้องชาเริ่มจากน้อยขึ้นไปนะ
EDT ก่อนเนาะ โอเคได้
โอเค
อืม
รุ่นนี้ก็ Vintage นะคะ
นะครับ
อืม
อ๋อเป็นสเปรย์หัวสเปรย์เลยเนาะ
เป็นแบบ twist นะคะอ๋อโอเค
โอเค อ่า
ค่ะขอบคุณค่ะ อืม คือให้ความรู้สึกแบบมีความ smoky incense แล้วก็ตัว
อ่า
woody ของ sandalwood อะค่ะ
อืม
อืม ชัดมากๆแล้วตามด้วย
ใช่
floral เนาะ
ใช่ครับ
อืม
ออก powdery นิดๆอาชอบ
ทำให้นิดหนึ่งใช่ ก็เป็นกลิ่นที่ค่อนข้าง iconic ของ Guerlain
อา ใช่
อืม
ของดูค่อนข้างใสแล้วกัน
อาใช่
อา นะครับ
อืม
ชอบ
คลาสสิกเนาะ
คลาสสิกใช่
อืม อืม
ว้าหอมมาก
ลอง
ต่อมาเป็นตัวไหนดีเอ่ย
step ถัดมาดีเราจะเขยิบขึ้นหรือว่าเราจะมาเป็นรุ่น EDT ที่เป็น
EDT ที่เป็นตัว Vintage ใช่ไหมครับอาได้
ตัว Vintage ดีกว่าค่ะอาโอเค อืม
ๆฉีดเลย
โอเคค่ะ อืม
ไม่ต่างกันเยอะเลยไม่ได้ต่างกันเท่าไรเนาะ
อืม ค่ะ แต่มีความโกร่งขึ้นนิดหนึ่ง
จริงๆใช่
อืม
ถือว่ารักษาสูตรไว้ได้ดีอยู่
ใช่ค่ะ เหมือนตัวขวดสีแดงเนี่ยมีความ smoky incense มากกว่านิดหนึ่งอืม
อาใช่ๆ ตัวขวดใสนี่ก็ออกเขาออกมาก่อนเนาะ
ใช่ค่ะเอากว่าอืมค่ะ ก
เพราะปกติอะที่บ้านจะมีเป็นขวดนี้แหละขวดใส
็ อา ค่ะ
เป็น Eau de Parfum
EDT อืม
อืม
เป็นกลิ่นที่ทำให้นึกถึงคุณแม่เพราะว่าคุณแม่ใช้กลิ่นนี้นานมากเป็นหลายหลายสิบขวดเลยอืม
อา อืม ใช่
หอมมาก
หอม
ใช่
ใช่
อาชอบมาก
ต่อมาเป็นตัวนี้
อืม ค่ะ EDT ไหมคะตัวนี้
ตัวนี้ใช่ครับ Eau de Parfum
หรือ Parfum เนาะ
อา
อืมโอเค ลองเทียบกันดูสิ
ได้
อืม อืมก็แน่นขึ้นมานิดหนึ่งค่ะ
แน่นขึ้นมา
อืม
กลิ่นของความเป็น woody เนาะ
Woody กับ Floral เหมือนมัน
woody อา
intense ขึ้นมาหน่อย
ใช่
อืม
อาหอม
แต่ก็ยัง DNA ยัง DNA Samsara อยู่
DNA ใช่ๆ
จะนึกถึงว่า
นุ่ม
Samsara ก็เป็นราชินีของ Sandalwood
อา
เพราะว่า Sandalwood เนี่ย
ถ้าเราพูดถึง sandalwood ก็คือต้องกลิ่นนี้
นี้เลยเพราะว่าเป็นดาวเด่นจริงๆ
ใช่
อืม
แล้วติดทนด้วยเนาะ
ทนมาก
ทนมาก
วันทั้งวันไปจนถึงกลางคืนเลยทีเดียว
ใช่
อืม
อา
แก๊งถัดมานะคะตัวนี้เราจะลองเป็น
ประมาณ
Parfum ดีไหมคะน้องชาม
อาได้เลยครับพอฟัง
อา ตัวนี้เลย
ใช่ไหม
เออค่ะสวยมากเลย มาพร้อมกล่อง packaging ของเขา
อืมอืม นะครับแล้วก็มีนี่เป็นขวดใหญ่ด้วยเนาะ อืม
Collectible น่าสะสมมากเลยใช่
ใช่ น่าสะสม คือเขาบอกว่าขวดอะครับที่เป็นทรง Parfum เนี่ยออกแบบมาเหมือนกับ
อืม
เหมือน เป็นรูปของนางอัปสร
ใช่
ที่อยู่ตามพวกปราสาทในยุคก่อนปราสาทหินอะไรประมาณนี้เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นแดนเซอร์
นะครับ แดนเซอร์ประมาณนั้น
สมัยก่อนเป็นรูปทรงที่เวลาทรงที่แบบเขาเต้นท่าเต้นแล้วก็แบบ
อา ใช่ อา
อืม
โอเค
บอก packaging แบบ
ดีมากเนาะ
สีแดงอะทำให้นึกถึงแบบว่าความเซ็กซี่
ใช่
อืม โอ้โฮ
ครับใช่
อืม อืม
เป็นไงครับ
น่าจะชอบตัว Parfum มากสุด
อือ
ตัว Extrait
อา
เพราะมันแบบ มันมีความ intense ทุกๆโน้ตอยู่ในนั้นแล้วก็
อาถูก ถูก
คือเขาไม่ได้โปร่งไม่อะไรแต่มีความรู้สึกว่าความ intense มันทำให้ มีความน่าค้นหาเซ็กซีอืม
อา ใช่ๆ ชอบ อาชอบนะชอบ
อืม หอมมาก
หอม
Samsara รู้สึกว่า warm
Warm ครับผม
เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างอบอุ่น
อบอุ่นใช่ๆเหมาะกับอากาศเย็นๆกระทั่งในห้องแอร์อะเราว่าน่าจะหอม
อืม อืม น่าจะเหมาะมากกว่าที่จะออกไปแบบเล่นกีฬา
ใช่หรือ
กลางแจ้งอะไรอย่างงี้
ว่าออกแบบออกแดดจัดๆน่าจะดับไฟ
ใช่ เออ อืม
เออ ประมาณ
ต่อมานะคะ
นะครับเรามีอีก2ตัวเนาะใช่ไหมที่เป็น flanker
ใช่มี 3ตัวใช่ค่ะ
อา2 ตัว
มีตัวชายนะคะน้องชาย
ใช่อาตัวนี้ไม่เคยลองเลยครับ
อันนี้ไม่เคยดมแล้วก็ไม่เคยเจอพบหน้าค่าตาเลย อันนี้ได้เป็นบุญมากวันแรก
หมุน
วันนี้คริสนะคะ
อ๋อสวิส
อ๋อเราฉีดได้เลย อา โอเค โปร่งมาก
โปรตัวนี้
อืม
ลดทอนความเป็น sandalwood ลง
ใช่ค่ะ
นะครับไม่ค่อย powdery เท่าไหร่เนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็ floral น้อยลงด้วยตัดโทน floral ลงไปเยอะเยอะเหมือนกัน
อืม ดูใช้ง่ายขึ้น
อืมเข้าถึงง่ายค่ะ
เข้าถึงง่าย
Modern
ถูก
อืม
ใครที่ชอบแนว floral มากกว่า woody น่าจะชอบตัวนี้มากกว่าเพราะว่าตัวถ้าเป็น
ใช่
original เนี่ยจะออกมาทาง woody ของ sandalwood
อืมใช่ค่ะ
creamy มากกว่า
หนักไม้ใช่ อืมใช้ได้นะใช้กลางวันก็ได้
อืม ได้ได้
อืม ตัวนี้ใช้กลางวันแล้วก็ตัว
อ๋อ
Extrait ใช้กลางคืน
ก็ค่อนข้าง modern ขึ้นมา
Modern ขึ้นเยอะ
จากตัวเก่า
ใช่อืม อืม
ๆนะ
เซอร์ไพรส์มาก
อ่ะต่อมา
ตัวชา โอเคค่ะก็ Une Air นะคะอันนี้ เป็นตัว EDT
EDT
ใช่ค่ะ อา EDT คุณแอนชัดเคยลองไหมคะตัวนี้
ไม่เคยครับเคยลองแต่ original
อา
อ๋อ
โอ้ อืม
อืมตัวนี้ citrus อะ
อืม
ตัวนี้ แบบ
Citrus Opening ชัดมาก
อืม เออตัวนี้ citrus มากเลย
อืมใช่ค่ะ
คือเราจะไม่ค่อยเจอ citrus ในตัว original เนาะเพราะ original คือมันค่อนข้างแน่น
ใช่ตัวนี้ก็คล้ายๆตัวเมื่อกี้แต่ตัว Floral น้อยกว่า
อืม
ตัวชาอืม
ยิ่งดูโปร่งขึ้นเรื่อย
อืม
มิ้นท์
มีมิ้นท์ด้วย มีโน้ตมิ้นท์ด้วยสดชื่น
ๆอืม อ่าโอเคก็จะเย็นๆขึ้น
อาใช่ อืม
citrus กับมิ้นท์ก็ใช้ง่ายอยู่แล้วสดชื่น
เบานะคะเบาขึ้นเยอะเหมือนกันเนาะเทียบกับตัว original อืม
เออ ใช่ใช่ใช่
ก็ให้ความโปร่งแบบชื่อเขา
อ่า ใช่
ตัวคุณแอร์
สดชื่นสดชื่นกว่าเดิม
อืม ใช่ค่ะ อืมมีมิ้นท์นะคะเบอร์กามอตเลมอนแล้วก็ตัวใบไม้ขีด
Jasmine Jasmine Narcissus ครับประมาณ
อืม อา นี่ตัวนี้
ปรับความเป็น sandalwood ออกไปเนาะ
ใช่แทบจะไม่ได้
หนักๆอืม
จับได้เลยถึงตัวไม้เนาะ
ครับผม
ต่อมาก็จะเป็นตัว deodorant ของตัว Une Air นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดมกันว่าต่างกันหรือเปล่า
ตัวนี้ไซส์ใหญ่มาก
ใช่ค่ะ deodorant น่าต้องสเปรย์เยอะเนาะ
<laughs> เออ
ค่ะ อืมดีจังเหมือนมีความ masculine ขึ้นมานิดหนึ่ง
ใช่ บางมากเลยเนาะ
บางๆใช่
ค่อนข้างบาง
เหมือนมีความ musky เข้ามา
ใช่ใช่
อืม เพราะ deodorant หรือเปล่าคะมันผสมกับ body กลิ่นของตัวเราผสมกับ
อืม ใช่ใช่
musk แล้วมันอาจจะเข้ากันมากกว่า อืม
สายสายมาก
ใช่ masculine ขึ้นนิดหนึ่ง
ครับ
อืม อาตัวไหนที่น้องชัดชอบมากที่สุดในทั้งหมดลาย Samsara
ก็ยังเป็นตัว original แหละ เนาะพอความ
เป็น Parfum ใช่ไหมคะอืม
พอความนี่คือแบบว่าชอบมากครับ
ชอบมากที่สุดเนาะ
ที่ไดอาน่านะครับชอบ
ชอบ Extrait ค่ะ
เหมือนกัน
แล้วก็ ลงมาก็จะเป็นตัว EDT รุ่นตัวสีแดง
เพราะเราสายวินเทจเนาะ
ใช่ค่ะ <chuckles> ชอบคล้ายกันอยู่
ครับ ใช่ ครับโอเคครับก็นี่แหละครับเนาะก็เป็นน้ำหอมของ Samsara ทั้งหมดนะครับทั้งหมดประมาณ7กลิ่นเนาะนะครับที่เป็น flanker นะครับผมก็วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่
อืม
Diana มากเลยนะครับผม
อืมชัดด้วยแล้วก็แม่จุ๋มแล้วก็เพื่อนๆด้วยค่ะที่วันนี้สปอนเซอร์
เพื่อนๆนะครับที่ อภินันทนาการนะครับจากเพื่อนๆนะครับทั้ง 3ท่านขอบคุณมากครับ
<chuckles> ใช่ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ก็ยังไงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับคลิปน่าจะเป็นการมาพูดคุยนะครับคลิปไหนขอให้ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมกับพี่ Diana ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ